หมูหันตามใจปรารถนา พร้อมส่งแล้วทั้งแบบ Delivery และแบบแช่แข็ง สนใจติดต่อที่ Line at asyouwish underscore bkk เลขบัญชีในการโอนสั่งซื้อสินค้าต้องเป็นชื่อบริษัทพันปีจำกัดเท่านั้น
กวางโจวตงจ้านนะครับ ข้างล่างชั้นใต้ดินมีร้านอาหารอยู่ สี่ ชั้นเลย ไฟ display เขาแบบ โอ้โห ร้านใหญ่นะเนี่ย นี่ร้านนี้นี่เขาบอกว่าบันเทิงมาก โอ้โห ร้านนี้บันเทิงกว่า สาวเพียบเลย โอ้โห โอ้โห ให้เขียงเขาใหญ่มาก แล้วก็โชว์เนื้อเนี่ย butcher เนื้อ นี่คือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะ ส่วนชายอยู่ก็เป็นเมนูที่ปลานี่เป็นปลาอะไรเป็นปลากระพงหรือเปล่า
ใช่กระพง
อืม อืม อร่อยอยู่นะ เรื่อยมาใหม่คัดแล้วทุกคนกินก็ได้ กูไม่ต้องกินทุกอย่างได้ไหม โอ้ย ผมเบื่อหมาล่ามากเลย ไม่มีหมาล่าใช่ไหม เออ โอเค ไป เออเขาบอก เออ โอ้ย โอ้ยโอ้ยสะดุดรัก <laughs> สวัสดีครับ ผมอยู่ที่กวางโจวตงจ้านนะครับ เป็นสถานีที่เรียกว่าจุดศูนย์รวมนะครับ ทั้งรถไฟใต้ดิน รถบัส คือไม่ว่าจะมาจากต่างจังหวัด หรือมาจากทางไหนที่มาจากรถไฟใต้ดิน หรือว่ารถบัสมีตรงนี้เขาเรียกเป็นชุมทาง ข้างล่างชั้นใต้ดิน เขาบอกว่ามีร้านอาหารอยู่สี่ชั้นเลย คือแบบโอ้โหเยอะแยะมากมายเลย ผมก็ไม่เคยมาที่นี่ แต่ว่าข้างหลังเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรหมอชิดบ้านเราแต่เขาใหญ่กว่าเยอะ แล้วก็เป็นชุมทางเหมือนสถานีบางซื่อที่แบบโอ้โหศูนย์รวมอะไรเงี้ยคือทั้งรถทั้งคนวุ่นวายไปหมดเลยตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างเนี่ยชั้นใต้ดินร้านอาหารเพียบ เดี๋ยวตามมาดูว่าจะเป็นร้านแบบไหน ครั้งนี้ที่กวางโจวมาลุย คือต้องบอกก่อนนะครับว่ามาที่เมืองจีนเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะ ว่าคนก็สูบบุหรี่กันทั่วไปเลยในร้านอาหารก็ยังมีสูบอยู่มีแค่บางร้านแล้วนะที่แบบว่าเขาห้ามสูบบุหรี่ในร้าน แต่ว่าถ้าทั่วไปในพื้นที่ทั่วไปตอนนี้คือสูบที่ไหนก็ได้เขายังสูบกันอยู่นะครับ ยังไม่ได้มีกฎหมายสาธารณสุขแบบบ้านเราที่ห้ามสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะที่นี่เขาเต็มที่เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยกลิ่นก็ต้องระวังกันหน่อย จริงๆนะปกติผมปิดแมสนะแต่นี่ถ่ายคลิปให้ดูไงก็เลยอ่าเปิดแมสไปนู้นก็จะเป็นนู่นฮะไปขึ้นรถไฟก็ไปทางนู้น ตรงนี้ก็จะมีร้านบุสลีอยู่นี่ด้วยร้านบุสลีบุสลีขายอะไรวะร้านแรกนู่นเห็นไหมร้านบุสลีกังฟูกังฟูชื่อร้านกังฟู ลงมาที่ชั้นใต้ดินนะครับ ก็เจอฮะ เอช แอนด์ เอ็ม นี่มันก็คือห้างชัดๆนี่แหละ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกอาหารละ แล้วก็คนที่เดินสวนไปสวนมานี่ก็คือเพิ่งลงจากรถไฟฟ้ามานะครับ เราลงมานี่คือชั้นใต้ดินชั้นที่หนึ่งแล้วกัน ของฝากของกินเยอะช้อปปิ้งเพียบ แล้วก็โอ้โหมาตรงนี้ โอ้โห ตายห่าแล้วทางแยก ทางแยกโอ้ยดู ตรงนู้น ตรงนู้นพวกพวกของอะไรเสื้อผ้า เอ้าโชว์รูมรถก็มีเฮ้ย รถก็มีนี่ อ้าวตรงนี้เป็นอ้าวซูชิ เออ มีร้านอาหารเพียบเลย ข้างหน้านู้นก็มี คือทั้งสี่แยกเนี่ยแม่งเป็นสี่แยกอ่ะ คือมีร้านเต็มหมด แน่นหมด โอ้โห จะเดินไปไหนถูกแล้วล่ะทีนี้ เนี่ยโชว์รูมรถไฟฟ้าเขาอยู่นี่ อยู่ชั้นใต้ดินเนี่ย อยู่ในสถานีรถไฟฟ้านี่แหละ ที่จีนนี่ต้องบอกว่าร้านขนมอย่างเงี้ยเป็นที่นิยมนะฮะ ต่อแถวกัน เบเกอรี่ นี่ร้านแถวนี้ก็โอ้โหแต่งกันแบบ ไม่ได้น้อยหน้าร้านในห้างใหญ่ๆเลยนะ ดูดิ ไฟ display เขาแบบโอ้โหร้านใหญ่นะเนี่ย แต่ละร้าน นี่คือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินนะ นี่ฮะ อะไรก็เกิดขึ้นได้ที่ประเทศจีน นั่นคือน้ำมะระปั่น นั่นน้ำมะกรูดปั่นเหรอ โอ้ย ที่จีนเนี่ยเมนูเขาจะเป็นอย่างเงี้ย ตั้ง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 ให้เห็นเลย ชัดๆเลย ราคาเท่าไหร่อะไรยังไงรูปร่างเงี้ย โอ้เขามีแบบเนี่ยฮะ นี่แบบซื้อกลับได้อะไรได้ นี่แหละ ที่จีน ฝั่งนู้นเป็นร้านหม่าล่า นี่ตอนนี้นี่เวลาประมาณสี่โมงยังไม่ห้าโมงดี อันนี้ก็เป็นสไตล์แบบคล้ายๆข้าวแกงบ้านเราอะเนี่ยดูดิเขาก็มีเนี่ยตีนเป็ดตีนไก่นะครับ ที่นี่เขาชอบมากเลยตีนเป็ดตีนไก่ ผมก็หิวแล้วเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นแนวสเต็กแล้วอ่ะสเต็กสเต็กแมนชื่อร้านสเต็กแมนห้าสิบเก้าหยวนห้าสิบเก้าหยวนเป็นเงินเท่าไหร่วะ ที่นี่เราต้องคำนวณอ่ะห้าสิบเก้าคูณห้าสองร้อยเก้าสิบห้าบาท โอ้ยร้านนี้เขามีกระดูก อือหือที่ทำป้ายง่ายๆมากเลยนะ มีแค่ขาตั้งแล้วก็เนี่ยกระดาษแล้วก็แปะ แปะรูปเข้าไป นี่ ราคาก็มีบอก เนี่ย ง่ายๆเลย แต่ขาสวยนะร้าน ร้านนี้เขาเขาแบบว่าเขาทำป้ายขาตั้งสวย นี่นี่ป้ายไฟอย่างงี้ เดี๋ยวผมจะไปทำมั่งที่ร้านเฝอ เดี๋ยวรอดูนะ ป้ายไฟสไตล์เนี้ยอ้าวตรงมานี่อ้าวร้านมะพร้าว น้ำมะพร้าวนี่ น้ำมะพร้าว มะพร้าวมาเป็นลูกเลย นู่นเขาเฉาะอยู่ข้างในเนี่ยนี่มาเป็นลูกเลยยี่สิบห้าหยวนร้อยยี่สิบห้าบาท นี่ ดูดิ โอ้โหเดี๋ยวขอดูหน่อยขอดูหน่อย นี่ฮะปึ๊บโอ้โห มะพร้าวถอดเสื้อบ้านเราอะแหละอ่า
ของไทยน้ำร้อน
อ่าอ๋อเขาบอกของไทยเหรอ
ใช่เขียนอยู่ของไทย
ไหน เขาเขียนว่าอะไร
ของไทยนำเข้าจากไทย หั่นเดี๋ยวนี้ปอกให้เดี๋ยวนี้
อ๋อนำเข้าจากไทยอ๋อเขามีวิธีเสิร์ฟอุ้ยอันนี้หมาล่าเสียบไม้ หมาล่าเสียบไม้ดูฮะควัน อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวคุณต้อยแวะอะไรฮะแวะอะไรฮะแวะแวะอ๋อชอบกระเป๋ากระเป๋าใบนี้เหรอครับอันนี้สีนี่สีนี้สีนี้คุณชอบสีนี้นี่ how much it is อ๋อห้ามถ่ายห้ามถ่ายเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาหาว่าก๊อปโอเคอ๋อ how much มาร์คมาร์ค มาซื้อกระเป๋าให้คุณต้อยหน่อยคู่นี้ที่เขาไปถ่ายร้านกระเป๋าแล้วเขาไม่ให้เราถ่ายเพราะว่าอะไรไหมเขาเป็นงาน handmade ไง แล้วก็ ก็เลยสอยให้คุณต้อยเข้ามาเลยสามใบ นี่ฮะ handmade สามใบแล้วก็นี่ฮะผมก็ได้มาอีกหนึ่งกระป๋องเป็นหนังมาจากอิตาลีด้วยก็เป็นงาน handmade ทำด้วยมือแต่ละอันนี่ก็มีแค่ใบเดียวสีเดียวก็แค่นั้นเขาก็เลยไม่ให้เราถ่ายแต่ก็ไม่เป็นไรฮะสอยเลยอ่ะร้านนี้มาต่อ เป็นร้านหม่าล่าเสียบไม้นะครับก็จิ้ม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 อ่ะบ้านเราก็คงคุ้นเคย ก็มีเนี่ยโอ้โห นี่สามสิบสามหยวนก็ประมาณร้อยหกสิบหกบาท กระดูกหมู หลายคนบอกว่าเมืองจีนเนี่ยระวังนะกินดีๆเดี๋ยวจะไปเจอ เนื้อหมาเนื้อเนื้ออะไรที่มันแบบไอ้นี่บอกบอกตรงนะหมาแพงกว่าหมูแพงกว่างัวเยอะไม่ต้องไปซีเรียสหรอกแล้วยิ่งร้านในห้างไม่มีใครเขาขายกันทั่วไปแบบไอ้นี่หรอกบางคนโอ้โหเห็นคอมเมนต์เวลาผมมากินอะไรที่เมืองไทยไอ้ที่เมืองจีนนะจะแบบนี้เอ้ยฝั่งนู้นฝั่งนี้น้ำส้มน้ำสับปะรดนะ อ๋อเนี่ยน้ำผลไม้ต่างๆที่เมืองจีนนี่ต้องบอกว่า พวกน้ำน้ำนี่เยอะจริงๆในฝั่งนู้นก็น้ำชาเขียว อันนั้นเป็นพวกเสื้อผ้านี่เป็นร้านอะไรร้านกาแฟเออที่เมืองจีนนี่บอกบอกงี้ แต่ก่อนมาเนี่ยนะร้านกาแฟหากินยากยาก กาแฟสตาร์บัคที่ประเทศจีนเนี่ยก็กินหลายสาขาแล้ว รสชาติจะไม่ได้เข้มข้นนะครับแต่ว่าเป็นกาแฟเนี่ยที่เขามีหลายๆแบรนด์นี่เป็นสตาร์บัค เป็นหลายๆแบรนด์ใหม่ๆของจีนเนี่ยสาขาเยอะๆเนี่ยนะกาแฟอร่อย นะครับ เมืองจีนสมัยก่อนมาเนี่ยมาเมื่อเมื่อสิบปีที่แล้วนะหากินไม่ได้เลย ไปไหนมาไหนนี่เจอแต่ชาชาร้อนชาร้อน น้ำเย็นเขายังหายากเลยเดี๋ยวนี้คนจีนก็เริ่มพัฒนาแพร่หลายแล้ว คือเยอะมากอันนี้แค่ชั้นที่หนึ่งนะ ชั้นที่หนึ่งหลังจากลงมาชั้นใต้ดินชั้นที่หนึ่ง เดี๋ยวไปดูชั้นสองกันครับแรกนะครับที่เราเปิดคลิปไปคือชั้น G แล้วก็ตรงนี้ที่เราอยู่เนี่ยคือชั้น บี หนึ่ง นะครับที่มี อีออน อยู่มี Uniqlo แล้วก็มี Calvin Klein เมื่อกี้เนี่ยฮะเดี๋ยวเราจะลงไปชั้น B บี สอง แล้วก็ บี สาม นะครับก็จะมี อีออน ใหญ่อยู่อีกโอ้โห บี สาม ก็ร้านอาหารอีกเพียบเลยนี่คือสถานีรถไฟฟ้าใต้ดินของที่กวางโจวนะ ตงจานโอ้โหสถานีนี้ใหญ่มาก ร้านอาหารเยอะแล้วกูเลือกไม่ถูกเลยกูจะกินร้านไหนวะ นี่ก็เป็นขนมอีกแล้วแล้วก็น้ำอีกแล้ว เดี๋ยวอยากอยากไปกินแบบอาหารจีนๆดีกว่าวันนี้เดี๋ยวพาไป ดูก่อนนี่ผมมาเดินเลือกก่อนนะเลือกก่อนรอบแรก เดี๋ยวจะลงไป ลงไปข้างล่างอีกชั้นหนึ่งชั้นสุดท้ายบันไดเลื่อนเสียอีกกูเข่าก็ไม่ดีอันนี้จะเป็นเป็ดย่าง เป็ดย่าง ไก่ย่างห่านย่างนี่แล้วก็ปลาต้ม ผมไม่เคยกินร้านนี้เลยเนี่ยร้านปลาเนี่ย เขาเขาเปิดครัวโชว์ ปลาผัด ปลาผัดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใช่ป่าวะ นี่นี่ดูดูป้ายดูป้ายโฆษณาร้านเขาเนี่ยดู สับปลาสับปลา นู่นฮะ นู่นเลยเดินไปอีกไกลเลย โอ้ยโอ้โหร้านชาบูร้านนี้นี่ผมเคยกินผมจะบอกให้มันเต้นกันยับเลยพนักงานเสิร์ฟเนี่ยเนี่ยเขาแต่งตัวเงี้ยเนี่ย นึกว่าวินมอเตอร์ไซค์ประเทศไทย นี่ฮัลโหล นี่ร้านนี้นี่เขาบอกว่าบันเทิงมากโอ้โหร้านนี้บันเทิงกว่าสาวเพียบเลยโอ้โห ชาบูเนื้อเมนหม้อไฟ hot pot เหมือนกับที่เราไปกินวันก่อนแต่วันนี้ display เขาจะอีกแบบฮัลโหล display เขาอีกแบบหนึ่งโอ้โหให้เขียงเขาใหญ่มากแล้วก็โชว์เนื้อเนี่ย butcher เนื้อแบบเนี้ย เป็นสไตล์ที่แบบสุกี้แต้จิ๋วที่เราเคยกินแล้วโอ้โหร้านนี้ display สวยโอ้โหตู้ตู้โอ้โห นี่กล้องมาอยู่ตรงนี้ดูตู้ ตู้หยอดไอเนี่ยที่คีบอ่ะแม่งเพียบเลยเป็นร้อยตู้เลยอ่ะเนี่ยสองซอยสามซอยอ่ะเต็มไปหมดเลย โผล่มาตรงนี้แม่งก็เจอร้านอาหารอีกโอ้โหแม่งเอ้ย กูเดินจะขาลากอยู่แล้ววันนี้กูไปเดินงานแฟร์มากูก็ขาลากโอ้โห นู่น แม่งเป็น shop เลยไม่ได้ทำเล่นนะเว้ยเนี่ยเขาทำจริงจังมากเลย นี่ร้านมิชลินของจีนเหรอ เฮ้ย มีอะไรอ่ะมีนกนกมีไก่มีห่านมีหมูแดงมีหมูกรอบ โอ้โห สรุปแล้วก็คือเลือกร้านนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าเดินจน เมื่อยกระโปกแล้วเข่ากูจะพังแล้วแล้วก็เป็นร้านปีศาจปลาแล้วกันผมให้ชื่อนี้ผมอ่านชื่อร้านเขาไม่ออกร้านนี้เขาเขาชอบมีอะไรอย่างเงี้ย เท่ๆ เอาไป เมื่อสักครู่นี้สั่งน้ำเข้าไปเขาบอกว่าให้มาตักเอาเองก็คือต้องนี่ฮะคีบเอา เอาแก้วมาแล้วก็เอาถุงชา ใส่ลงไปในแก้วนะครับแล้วก็เปิดน้ำร้อนแหมนึกว่าหัวเบียร์ หกสิบองศานะเขาเขียนป้ายบอกไว้ระวังร้อนนะครับนี่เขาบอกแล้วไงว่ามาจีนนี่โอ้โห แต่ก่อนนี่ก็กินอะไรอย่างเงี้ยชาร้อนน้ำเย็นนี่หากินยากร้านนี้เขาก็ให้กินชา ชาร้อนเหมือนกันนะครับระหว่างรออาหารเขาก็มีกิจกรรมให้เราเล่นนะครับให้ทายว่านี่คืออะไร ทีแรกผมนึกว่าที่ใส่ตะเกียบหรือว่าที่ใส่ไม้จิ้มฟันสรุปไม่ใช่นะฮะเป็น เซียมซี โอ้โห ออกมาสองอันเลย ทีแรกนึกว่าของหมอที่แบบเวลาเราดันลิ้นอ่ะ หมอเขาดันลิ้นเรา ดูพวกไอ้พวกไอ้ต่อมทอนซิลอักเสบ <laughs> เหมือนไม้ไอติมอ่ะ อ๋อ มีให้เราเล่นด้วย อ่ะ เล่นไหม เอ็ม ซี เล่นไปก็เท่านั้นอ่านไม่ออก ส่วนช่ายอยู่ก็เป็นเมนูที่ ผมเคยมากินบ่อยแล้วล่ะ ที่เมืองจีนเนี่ย แล้วก็วันนี้ก็เลย เอาอีกสักทีหนึ่ง เพราะว่าร้านเนี้ยเป็นร้านที่เป็นเป็นแบรนด์ที่เขาอยู่ในห้าง ตามห้าง เป็นอาหารของของเมืองอะไร
เอ่อซื่อชวน
ซื่อชวนปลานี่เป็นปลาอะไร
ใช่ป่ะ
เป็นปลากระพงหรือเปล่า
ใช่กระพงพี่
เป็นปลากระพงแล้วก็มีวุ้นเส้น อ่า แล้วก็กินกับข้าวนะครับ นี่ หม้ออย่างนี้นี่อยู่ประมาณหกร้อยสี่สิบบาท เมื่อกี้คำนวณเป็นเงินไทยละ แล้วก็มีหม้อใหญ่กว่านี้ด้วยนะครับ ก็ประมาณเกือบเก้าร้อยบาท แต่ผมจะกินปลา แล้วกัน แล้วก็เอาวุ้นเส้นเหรอ ไม่กินดีกว่า เกลียด แล้วก็อันโหนี่อะไรวะเนี่ย นี่อะไร เต้าหู้เหรอ
ไอ้เต้าเต้าเต้า ฟองเต้าหู้
แล้วก็อันนี้มันคือปลาต้มผักกาดดองถูกไหม
ใช่ครับผม
แปลง่ายๆตรงๆตัวเลย
ต้มจุดเปรี้ยว
อืม ไว้สดๆ ก็มีทั่วไปนะร้านอาหารอย่างนี้
ใช่เยอะครับผมเยอะ
หมูหันนี่คนคนจีนเขาชอบไหม
ก็ชอบนะพี่แต่ว่าผมไม่ได้กินบ่อยไม่ไม่เท่าพวกนี้ไม่ไม่เท่าไม่เยอะเท่า
อืม ตอนนั้นที่มาร์คเคยพาพี่ไปภัตตาคารแม่งตัวเป็นหมื่นเลยนะ
ใช่ใช่
แม่งที่นี่เขาขายตัวเป็นหมื่นเลยนะ
แพง ไม่ค่อยอร่อยด้วย
หมูหันเนี่ย เค็มๆอ่ะเขาจะเค็มแล้วก็จิ้มน้ำตาลอ่ะ
ใช่
อืม อร่อย อืม อร่อยอยู่นะ โอ้ย จะบอกว่าไงดีอะผมเบื่อหมาล่ามากเลย เมื่อกี้ โจหมาล่าเข้าไปทุกเมนูเลยสั่งมาให้มาร์คสั่งคือเขาบอกว่ามันเป็นสไตล์อาหารของ ร้านเขาก็เลยแบบ มันเหมือนคนเบื่ออาหารน่ะมันกินไม่ลง เพราะว่าไม่ใช่ไม่อร่อยนะเขาอร่อยนะแต่ว่าผมไม่อยากกินหม่าล่าแล้วอะ ก็เลยเนี่ยมีร้านฮกเกี้ยนอีกร้านหนึ่ง คือต้องบอกว่าคนกวางโจวจริงๆอาหารกวางโจวจริงๆเนี่ยพื้นพื้นเพจริงๆเนี่ยเขาจะกินจืดกินกินมันกินอะไรเงี้ยเขาจะไม่ได้กินเผ็ดกินอะไรแบบพวก ฉงชิ่งหรือว่า ร้านเมื่อสักครู่อ้าวสะดุดสะดุดขานี่ อันนี้เนี่ย เขาเรียกว่าเป็นสไตล์คล้ายๆกับกวางโจวนี่แหละ นะครับเป็นเป็นทางตอนใต้เหมือนกันเนี่ยก็จะมีไก่ต้ม มีอะไรพวกนี้นี่มีปลา มีผัดผักมีนู่นมีนี่เออทำไมเราไม่กินร้านนี้วะเอออันนี้ใกล้ๆกับร้านข้าวต้มบ้านเราเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีถั่วเนี่ยมีถั่ว มีถั่วมีแตงกวายำมีอะไรเนี่ยหมูแดงหมูกรอบนี่มีเป็ดพะโล้นะอ่าแล้วก็มีอาหารที่มันเป็นผัดผัดโอ้มีไก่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 เป็ดซีอิ๊วด้วยโอ้โหเดี๋ยวไปสั่งหน่อยสั่งหน่อยสั่งหน่อยเรากำลังจะเปิดซีอิ๊วหอมอยู่แล้วไงเอออาหารที่นี่ก็ราคาเขาก็อยู่ประมาณเนี้ย ไอ้อย่าง ไก่ซีอิ๊วอะไรเงี้ยเขาก็อยู่เนี่ยจานเล็กๆเนี่ยก็สี่สิบห้าหยวนก็คูณห้าเข้าไปอ่ะไป ลองกินดู จริงๆก็แต่เบื่อหม่าล่าไง คือเคยมาเมืองจีนครั้งแรกๆเลยสิบกว่าปีที่แล้วเจอหม่าล่าไปนึกว่าลิ้นเสียลิ้นพัง คือเดี๋ยวนี้หม่าล่าแพร่หลายมากเลยที่เมืองไทยก็เยอะมากเลย แล้วหม่าล่าที่จีนนะบอกให้นะ รสชาติเขารุนแรงกว่าบ้านเราเยอะ คือมันชาลิ้นแบบโอ้ยบ้านเราเหรอ กินไปนิดๆหน่อยๆมันก็ยังแบบธรรมดาใช่ไหม เฮ้ยนี่กินนิดหน่อยนะโอ้โหชานาน เปลี่ยนรสชาติบ้างกูเบื่อมากเลยหม่าล่า
你好，这边几位呀？
ฮะ
几位？有人吗？
ให้ไปเออไม่มีหม่าล่าใช่ไหมเออโอเคไปเออเขาบอกเออโอ้ยโอ้ยอุ้ยสสะดุดรัก
哦。
<laughs> โอเคจับมือด้วย <laughs> อุ้ยอะไรให้สะดุดตายอะไร ก็สะดุดเมื่อกี้นี้น้องเขาช่วยไงเขาช่วยเหลือโถ่เอ้ยไอ้ฝั่งนู้นก็มีร้านนึงแล้วนั่นร้านหม่าล่าแล้วใช่ไหมน่ะปลาเลย
ไอ้ปลาปลาที่เคยพาพี่ไปกินกันนะ ที่เป็นหม้อใหญ่ปลาน้ำมันน้ำมัน
โอ้โห โอ้โห เอาดูเดือดอีกแล้วร้านนู้นโอ้ยร้านอาหารเยอะจริงๆอ่ะอาหารฮกเกี้ยนมาแล้วแต่ว่ากว่าจะมาก็เริ่มเริ่มแบบอิ่มอะ <laughs> แต่ก็อยากล้างลิ้นหน่อยอันนี้เป็นเป็ดไม่ใช่เป็ดสินู่นเป็ดอันนู้นนั่นก็นี่เป็นไก่เอากระหล่ำน้ำปลาก็มาเออฮกเกี้ยน
อ่า โอเค
นี่ก็ครึ่งตัว
เออ
สามร้อยสี่สิบบาทเป็นตัวก็นั่นน่ะเจ็ดแปดร้อยไก่ที่เนี่ยราคาสูงนะแล้วก็เป็ดแล้วก็นี่กระหล่ำน้ำปลาในปลาเนี่ยปลาน้อยปลาน้อยปลาสามรสน้อยเอาเป็ดก่อนแล้วกันนี่ก็จะไม่ใช่เป็ดซีอิ๊วนะครับอันนี้จะเป็นเป็ดแบบคือเป็ดต้องบอกก่อนนะเป็ดที่เมืองจีนเนี่ยหรือไก่ที่เมืองจีนเนี่ยเขาสับทั้งกระดูกนะครับเขากินกันทั้งกระดูกนะฮะไม่ได้เป็นพวกเป็ดปักกิ่งหรืออะไรเงี้ยที่จะมานั่งแล่ให้นะฮะเดี๋ยวจะเข้าใจผิดคือเป็ดย่างไก่ย่างหรืออะไรพวกนี้เนี่ยไก่ต้มไก่ต้มนี่เขาทั้งกระดูกเลยถูกไหมเขาจะสับให้ทั้งกระดูกเลยเพราะว่า
ใช่ ต้องมีกระดูก
ต้องมีกระดูกคนจีนเขาชอบกินกระดูกบางคนเนี่ยเคยไปที่ร้านผมตามใจปรารถนาเราก็ทำแบบเนี้ยเพราะเราได้สูตรมาจากกวางตุ้งไง
อืม
เฮ้ยทำไมไม่แล่ให้มันไม่ใช่ เอ็ม เค ครับพี่
ใช่ใช่
คือต้องเข้าใจสไตล์ร้านก่อนถ้าเป็นเป็ดปักกิ่งเนี่ยก็โอเคก็อาจจะแบบก็ต้องแล่หนังเอาเนื้อไปผัดนู่นผัดนี่แต่ว่าถ้าเป็นเป็ดย่างเนี่ยสไตล์ร้านผมมันไม่ใช่แบบเป็ดปักกิ่งนะครับถึงแม้จะวิธีการทำขั้นตอนเนี่ยมันคล้ายๆเพียงแต่ว่าเราไม่ได้แยกหนังแยกเนื้อเราก็ไปทั้งเนื้อทั้งหนังแบบนี้เพราะนั้นต้องสับติดกระดูกบางคนแบบโอ้โหทำไมเป็ดร้านหม่อมสับไม่สับกระดูกให้ทำไมไม่แล่เอาแต่เนื้อนี่ไงเคยตัวคือคนไทยเข้าใจธรรมดาไปกิน เอ็ม เค มาเขาแล่ให้อะไรให้ไงก็ไม่เป็นไรแล้วแต่สไตล์อันนี้ของเราเป็นสไตล์แบบกวางตุ้งจริงๆเอามากินหน่อยสิอย่าเพิ่งท้อ
<laughs> กินทั้งวัน
ช่วยช่วยช่วยกันหน่อย อืม อืมมันก็แบบหวานหวานนิดๆแต่ไม่หวานมากนะ เนี่ยไอ้ไก่ฉีกอย่างนี้นะ เนี่ย ที่ฮ่องกงฮิตมาก ที่เมืองไทยก็ฮิตตามร้านฮ่องกงอ่ะเขาก็จะมีแบบเขาจะใช้มือฉีกนะฮะเนี่ยมันก็มีกระดูกมาให้เหมือนกัน นี่มียันหงอนเลย หงอนกินไหม ไม่กินเหรอ
ไม่กินไม่กิน
เอ้ยคนจีนเขากินไหม
ไม่กินไม่กิน
โอ้โหเฮ้ย อะไรวะ
กินไก่
ไม่หงอนนี่คนจีนเขากินกันไหมหัวไก่อ่ะ
ผมไม่เคยเห็นคนกินเลยนะ
เอาแต่ทำไมมีอ่ะ
<laughs> ก็ใส่ให้รู้ว่าเป็นไก่
ไม่แต่มันมีความหมายเวลาไหว้เจ้า
อืม
เขาบอกว่าไก่ที่มีหงอนเนี่ยเวลาเอาไปไหว้เจ้าไหว้บรรพบุรุษเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนจองหวน เขาต้องมีหงอนในการไหว้แต่ถ้ากินจริงๆเนี่ยผมว่าน้อยคนที่กิน
อืม ผมก็แค่เขามาตอนแต่งจาน
ใช่ไหมเป็ดเขากินไหมหัวเป็ด
อ๋อหัวเป็ดกินกินหัวเป็ดกิน
สมองเป็ดอ่ายังกินไงแต่ไก่เนี่ยเขาไม่กิน
ไก่ไม่ไก่ไม่เคยเห็น
ไก่ต้มซีอิ๊วผมเนี่ยแบรนด์ใหม่เนี่ยที่กำลังจะเปิดเนี่ยไม่มีหัวให้นะฮะ ไม่เอา <laughs> เราไม่รู้จะไปกินทำไมกินแต่เนื้อก็พอนะครับแต่ถ้าไหว้เจ้าเดี๋ยวก็จองมาก็ต้องมีแหละอันนั้นมันจะเขาเป็นอะไรเทศกาลที่ทุกคนจะต้อง เอาไก่ที่ทั้งตัวครบครบมีเครื่องนงเครื่องในแต่ถ้าเป็นแบรนด์ใหม่ไก่ซีอิ๊วเนี่ย ไม่มีนะครับหัวไม่เอาไม่เอาให้เพราะไม่มีใครกินหรอกอ่ะ
เห็นไหมครับ
อืม นี่ก็เป็นไก่ฮ่องกงอ่ะ ไก่สไตล์เนี้ย หลังจะหนุบหนุบหน่อย เนื้อก็จะแบบ แห้งๆอ่ะเค็มๆอ่ะ เลื่อนมาใหม่อ่ะ
พี่ลองยังไงนี่
ไม่คัดคัดแล้วก็ทุกคนกินก็ได้กูไม่ต้องกินทุกอย่างได้ไหมกูแค่อยากล้างปากเฉยๆอ่ะเลื่อนมาทำไม
อะไรเห็นพี่ยังไม่กินเลยเนี่ย
อะไรวะ
อันนี้ตีนเหรอตีนไก่
เป็นเอาตีนไก่นี่มักเล่าให้ เพื่อนๆคนไทยฟังหน่อยว่าทำไมตีนไก่ที่ประเทศจีนนี่แบบ มันแบบมีเยอะมากเลยเพราะอะไร
เขาชอบกินกินมันเป็นขนมอะพี่กินแทนขนมนะฮะ
เขากินเป็นขนมใช่ไหม
ใช่มันจะมีวิธีทำอีกแบบหนึ่งแบบที่อย่างที่เราไปดูตอนนั้นนะครับ
อืม อืม
ที่ทำเป็นซอสเป็นอะไร
เออ
กินนั่งดูหนังก็กินกันแทะกัน
แทะเขากินเย็นด้วยนะ
กินเย็นกินเย็นเออ
ไม่ได้กินอุ่นไม่ได้กินร้อนนะคนไทยยังกินร้อนกินอุ่นแต่จีนเนี่ย
เออ กินร้อนกินเป็นข้าว
เออ
เออ
อย่างเงี้ยกินกับข้าวแต่ว่าถ้าเป็นแบบไอ้ที่กินเย็นอ่ะแทะแทะอะไรเงี้ยแต่ว่า
ไปซูเปอร์มันก็มีขายเป็นซอง
แต่กูเบื่อมากเลยทำไมต้องใส่หม่าล่าวะ หม่าล่านี่โอ้โหมันเยอะมากทั้งที่คนกวางตุ้งจริงๆอ่ะเขาไม่กินใช่ไหม
ๆไม่ค่อยกินไม่ค่อยถ้าพื้นเพพื้นเพไม่กินครับแต่เดี๋ยวนี้มันเข้ามาเยอะแล้วครับผมใช่
ใช่ไหม พื้นเพกวาง เออมันเยอะเมืองไทยก็เยอะ
ใช่เยอะมากครับตอนนี้
เอาออกไปบ้างก็ได้กูเบื่อหม่าล่า อาหารจีนนี่อะไรมันมีหม่าล่าเยอะไปหมดเลยตอนเนี้ยคือแบบโอ้ไม่ไหวแล้วอ้าวไปแล้วครับวันนี้เอาจบจริงๆแล้วคงไม่ไปล้างท้องที่ไหนละ
ใช่
ขนมขนม
ขนมอะไรอีกโอ้โหเฮียต้อยจะกินขนมอีกไปกิน
ยังไม่ได้กินขนมเลย
ไปกินนมควายไหม
ไม่กิน
อ้าวเดี๋ยวพาไปกินนมควายทำไมไม่เอา
เบื่อแล้วแวะกินสองร้านแล้ว
โอ้โห ว่ากินร้านเนี้ยดีกว่าร้านเมื่อกี้อีก เบื่อหมาล่าแค่นั้นเอง ไม่ใช่ไม่อร่อยนะแต่เบื่อหมาล่า เบื่อมาก ใครเบื่อหมาล่าบ้างคอมเมนต์มาให้ผมดูหน่อย เบื่อไหมเวลาไปกินแบบเดี๋ยวนี้โอ้โหหมาล่าเยอะมาก แบบเบื่อแล้วอ่ะ เบื่อไม่รู้จะพูดไง มากินกูก็กิน ไม่ได้กูก็กินอีก กูเบื่อแล้วกูกินหมูหันหม่อมถนัดแดกเลยเชื่อผมสุดยอดหมูหันอยู่ที่เมืองไทยนะครับ เมืองจีนสู้ไม่ได้หรอก เดี๋ยว
พรุ่งนี้
มาร์คมาร์คก็รู้ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรู้กันอ้าวไปสวัสดีครับ
เออเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปรู้กัน
หมูหันตามใจปรารถนา พร้อมส่งแล้วทั้งแบบ Delivery และแบบแช่แข็ง สนใจติดต่อที่ Line at asyouwish underscore bkk เลขบัญชีในการโอนสั่งซื้อสินค้าต้องเป็นชื่อบริษัทพันปีจำกัดเท่านั้น
คงต้องไปกินยาทำไมรักเธอ เธอมีออร่าตั้งแต่แรกเจอยิ่งรู้จักยิ่งรัก ไม่ได้พูดเวอร์พี่ก็ไม่ได้เบลอเบลอพี่ก็ไม่ได้เพ้อเพ้อต้องกินยาทำไมรักเธอยอมเธอเลยจ้าตกหลุมรักเธอยิ่งสนิทยิ่งใช่มันช่างเลิศเลอพี่ก็มีแต่เธอเธอไม่มีใครแน่นอนโอ้